สวัสดีครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomb Raider กับ disastrechalala นะครับ
A famous explorer once said,
โอ้ เอิมจะไม่พูดมากนะครับ
"The extraordinary is in what we do,
จะปล่อยให้ทุกคน ชมมูวี่อัน งดงามไปนะครับ
not who we are." I'd finally set out to make my mark, to find adventure. Instead,
<gasps> น่าเปลี่ยนไปเยอะนะจริงๆ ไม่อยากจะบอกผมเล่น
adventure found me.
ภาคแรกไปแล้วด้วยภาคนมแหลมอะ <laughs> ตอนแบบโคตรเด็กเลย ลาล่ากระแดะฟังใช้หูฟังบีทด้วยอืมอืมอืม <laughs> นี่มันไลออฟพายวะเนี่ยครับ
In our darkest moments,
สักพักมีม้าลายไหลผ่าน
when life flashes before us, we find something.
ตุ่มไรเดอร์มันกากจังเลยฟะปกติถ้าเป็นตุ่มไรเดอร์ภาคอื่นนะแม่งเหาะออกจากเรือเลย
Something that keeps us going.
<laughs> น่าเหาะจริงด้วยครับ นี่ไม่ใช่ครับ มีใครมาช่วยไม่รู้ครับ แล้วบุรุษลึกลับนั้นก็หายตัวไปทันทีนะ ครับ
Pushes us.
มันวิ่งไปหาอีแปะนี่แทนเพราะอะไรสักอย่าง นี่ หนูตั้งใจแล้วค่ะ หนูจะบิน หนูต้องเป็นคนแรกที่บินได้ นี่ผมก็สงสัยอยู่นะ โดดมาซะแรงเลย แล้วดูพื้นดิแบบ อย่างแหลมคมอ่ะ มีแท่งไม้อะไรไม่รู้เต็มเลย ไม่โดนกระซวกพุงไหลเหรอครับโอ้มุมสวย ไม่ใช่ ดูอะไรอยู่ทุกคน ผมรู้นะ ผมรู้นะ รู้นะ ไม่ต้องมาแอบเลย บุยลาล่ากากอะครับภาคนี้ ทุกคนรู้จัก lara croft เดิมๆกันดีนะครับ เอ้า ลาล่าที่แล้วๆนะครับ เหมือนซูเปอร์แมน ไม่ซูเปอร์วูแมน <laughs> ทำอะไรสำเร็จไปหมดครับ โดนอย่างเดียวคือโดนโดนแฟนทรยศครับ นอกนั้นนี่เป็นไอ้พวกไอ้พวกแบบสิงโตหินวิ่งไล่อะไรอย่างนี้ในหนังเงี้ย เป็นเรื่องที่แบบเตรียมตัวมาพร้อมครับ แต่โดนแฟนทรยศนี่ไม่ ลาล่าเอ๋ยลาล่า เอ้า แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดปะเดี๋ยวเดี๋ยวลาล่าเป็นโรคปอดบวมนะครับมันแน่
This would happen.
หนูอยู่นี่ฮะหนูอยู่นี่ฮะฮะอู้นั่นนะ โดนกระชวกหัวไปแล้วครับ game over ไม่ใช่เพิ่งเริ่มครับ หนึ่งในสาเหตุที่ซื้อนะครับ เป็นเพราะมันเป็นของค่าย Square Enix เนี่ยแหละครับ เนื่องจากผลงานอันโด่งดังเกี่ยวกับเกมเนื้อเรื่องยาวมหากาพย์ตั้งหลายเกมนะครับ ก็คิดว่าน่าสนใจนะครับ ที่จะลองเล่นดูเพราะเนื้อเรื่องมันต้องโคตรพระเจ้าโจ๊กแน่ๆอ้าว หนูลอยได้แล้ว เฮ้ย นอกจากหนูลอยได้แล้ว หนูยังกลับหัวด้วยค่ะ ขยับเมาส์ได้ไหมคะ ยังไม่ได้เหรอคะ นี่ Crystal Dynamics ชื่ออะไร Engine หรือเกม ผมจะบอกว่าผมไม่ได้ เฮ้ย <laughs> นี่คิดใส่ได้กูเลยคือผมเปิดเสียงค่อนข้างดังนะตอนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าฟาคายเสียงมันเบาไป ก็เลยแบบเดี๋ยวอัดเสียงให้เต็มที่เลยแล้วกันฮิลาล่ามันก็เล่นอัดใส่หูผมเต็มที่เหมือนกันนะครับ คนเราเต็มที่กับชีวิตแล้วมันโหสดชื่นดีจังเลย อะไรเนี่ย หนูเป็นหนอนดักแด้ หนูเป็นหนอนน้อยน่ารักอยู่ในดักแด้ ดิ้นขยุกขยุย ดิ้นขยุกขยุย สวิง อ๋อ ให้เราเล่นแล้วนี่นะ ถ้าผมไม่สวิงนี่มันจะสวิงอยู่อย่างนี้ตลอดใช่ไหม กดอะไรสวิงครับ left and right left and right นี่คือลูกศรหรือว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี ไม่ เลิกโวยวายซะดีหูฟังกูดัง มา
Got to get down.
อีหัวไปชน เฮ้ย เฮ้ย ไฟ เฮ้ย กระดูกร่วงจ้า ไฟเออไฟเออเอ้า กิ้งไปไหนแล้วครับทีนี้ มึงเอ้ย ใบด้วยครับ
It's gonna hurt.
ใบด้วยสิครับ เอ้า ติดไฟแล้วจ้ะ ติดไฟแล้วเอ้ย เฮ้ย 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 no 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 โอ้โห โคตรน่ากลัวเลย หืม เป็น intro ที่สุดยอดจริงๆฮะ โคตรน่ากลัวเลย คีย์บอร์ดไร้เทียมทาน โคตรหลอนเลยเกมนี้อะไรปะเนี่ย โอ้โห บาจอกยังลุกยืนไหวใช่ไหมเนี่ย มันพี่พี่สาวเจสันโบดี้ปะเนี่ยครับ เจลุยเลย ถ้าไส้ยังไม่ไหลเจต้องลุยต่อไปนะครับ มาเลย สู้เลย อย่าชม อย่ามาโชว์ตูดให้ผมดูเฮ้ย ลุยเลย เจ๊อุ้ย อย่าไปโดนกระโหลกเขา
No, no.
อะไรฟะ เอ๊ะคนนู้นดูสดๆนะครับ สดพอๆกับลาล่าตอนนี้ เลย
What is this place?
เออ ที่นี่มันที่ไหนกัน อืม <laughs> ถึงก็ถามใครก็ไม่รู้นะครับ
What happened to you?
เอ้า ถามทำไม what happened to you คิดว่าเขาจะคุยรู้เรื่องเหรอเนี่ยบาโจ๊ก คนแม่งบินได้แล้วคุยไม่รู้เรื่องนะเฮ้ยพูดอะไรของกู นี่อะไร ตะกี้มี pick up นะครับ อาจจะมีรถเก๋งอยู่ก็ได้ ไม่ใช่ อ๋อ นี่ torch โอ้โห โคตรได้บรรยากาศเลย เจ็ดเด้ง ignite จุดแม่งเลย อ้าว จุดแม่งเลย Arsonist motherfucker นี่ วางเพลิงครับ วางเพลิงถ้ำมันโชคดีมากเนี่ยที่มันไหม้แค่นี้ ผมว่าถ้าเป็นถ้ำจริงมันคงแบบไหม้ไปไหม้มาแบบ <laughs> คลอกตัวเองตายห่า ลองเดินไปในน้ำดูไหม เฮ้ย โอ้โห ช่องแคบ ช่องแคบ ไม่ติดเหรอครับ เฮ้ คิดอะไรอยู่ ติดเอว ติดเอว Survival Instinct Q to examine โอ้ มัน โอ้โห รู้สึกเห็นแบบนี้ในหลายเกมแล้วนะครับ <laughs> พวกสัญชาตญาณเนี่ย ตั้งแต่ Hitman ยัน Assassin's Creed เลย เสียงอะไรกุ้งกิ้ง เสียงอะไรกุ้งกิ้งจ๊ะ ไม่ไม่อยากกุ้งกิ้งจ้ะโอ้โหยังโดดไหวพระเจ้าโจ๊ก เจ๊นี่เป็นอะไรที่แบบเป็นเจ๊เหล็กจริงๆนะเนี่ย อื้อหืออย่าเสียงดังได้ไหมกูตกใจเสียงโคตรดังเลย มา เผามันเลย เผามันเลย ภารกิจแรกครับ เผาชิบหายเลย เพื่ออะไร เพื่ออะไร เฮ้ย มีถังแดงอยู่ด้วย อู้หูถังแดงระเบิดได้ทุกเกมครับ ถ้าเกิดถังมันถังเปล่าอย่างเงี้ยจะทำไง นี่มา เจ๊สู้ชีวิตมาแล้ว อุ้ย ลุยเลยเจ๊ เหล็กทิ่มกระเพาะไม่มีปัญหาหรอก เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โคตรหลอนเลย แมว กด คีย์บอร์ดไร้เทียมทาน โอ้โห
Oh, that was close. Oh shit, that was close.
โอ้ อะไรอะลาล่ากากจังเลย ลาล่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับ อะไรเนี่ย อุ้ย รีบคานสิครับ มองอะไรเยอะแยะ อุ้ย อุ้ย แผลติดเชื้อไตหองพอดีครับแบบนี้ อุ้ย อุ้ย โอ้นี่โคตรน่ากลัวเลย ไฟไม่ไหม้ผมเหรอเจ๊ โอ้รีบไปสิครับ โคตรน่ากลัวเลย เริ่มมาแบบเดียวเอง นี่เกมนี้เป็นเกมผีหรือเปล่าเนี่ย มันบึ้มใส่หูผมหลายรอบแล้ว มาเลย อีกนิดเดียวลาล่า โอ้ โอ้ มาแล้ว นี่เจอทางออกแล้วพี่น้อง อ้าว ไฟดับ ว่าอะไรนะลาล่า เสียงมันดังว่ะ
Tied.
อุ้ย
Need to keep an eye out.
อุ้ย ปีนเลยลาล่า ลาล่าปีน ลาล่าปีน อ้าว เอาเจ็ตทีบไปไหนครับ เอ้า ไปนี่เหรอ เอ้า ไม่ปีนเหรอครับลาล่า ทำอะไรครับลาล่า เอ้า ไฟกูมอดไปแล้ว อ่อย เหมือนต้องอะไร เหมือนต้องมาจุดไฟเหรอครับ objective มา puzzle ไม่ ไม่ ไม่เป็นปัญหาอยู่แล้วครับ อาเวนโดดไม่ขึ้นซะงั้น เล่นน้ำตกกันดีกว่า เย้ น้ำตก Water World
Fire. Thank God.
นี่ เออ มา ได้ไฟแล้ว
What kind of contraption is this?
นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ย นี่มัน นี่มันซากคนนี่หว่า โอ้ my god เกมนี้ชักจะหลอนเข้าไปทุกทีแล้ว นี่ เราเกิดไงต่อ คือไม่รู้จริงๆทำอะไรอยู่ คือถ้าผมให้ผมเดานะ คือเราต้องพยายามหาทางให้น้ำตรงนี้มันหยุดไหลลงมา ไม่งั้นเดินไปให้คบเพลิงดับเรื่อยๆครับ ก็ไม่รู้ สำรวจต่อไปเรื่อยๆนะครับ นี่ลาล่า ลาล่าไส้จะไหลออกมาแล้วเอ้ย ลาล่า มัน มันไอ้นี่มาก อีโลไม่ใช่ มันอะไรนะ คูโรมาก ไม่ใช่ เรียกว่าอะไร โอ้โห แรงโคตรเยอะเลย ไม่อยากจะเชื่อ พุงแม่งขาดอยู่ อะไรอีกเนี่ย เอาใหม่ครับ สู้ชีวิต ยังไงเนี่ย Survival Instinct ติงติงติงอ๋อ นี่อะไรกันครับ ลองโดดไปดีไหม เฮ้ย นี่แน่ นี่อัจฉริยภาพ ทาง tomb Raider อะไรฟะเนี่ย อ๋อ เทของเข้าไป แล้วยังไงล่ะครับ ไม่รู้ล่ะครับ กดมั่วไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เอง มาเลย มาเลย เจระวังไฟไหม้หัวนะคะมันถือใกล้ขนาดนั้น มาเลยอัจฉริยภาพ ทำงานสิครับสมองทำงาน อ้าว จุดเฉยเลย What the fuck โอ้พักแม่งเลย โอ้เย่ โอ้โห สุดยอด อัจฉริยภาพ อุ้ยเจไม่ไปหลบไกลๆครับ เดี๋ยวก็โดนอะไรทิ่มพุงเขาให้อีก เจนี่ชอบ penetration แปลกๆจริงๆครับ เหมือนพี่บัคเลย เชเด้งได้ เอ็กซ์ พี ด้วย นี่มันเขาก็จะเหมือนฟาคายเข้าไปทุกทีนะเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยไม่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 เฮ้ยมันทำอะไรไม่ถล่มไปหมดเลยเนี่ย พวกตัวเอกเนี่ย พระเอกนางเอกเกมเนี่ยมันทำอะไรมันถล่มไปหมดเลย ยิ่งกว่ากอซิลล่าหลบสิครับ อือโอ้นี่เราควบคุมได้ด้วยเนี่ย ควบคุมการไหล ควบคุมการไหลย้อย อุ้ยวิ่งวิ่งสงสารนะเดี๋ยวไส้มันไหลออกมา เออ เจ้ยต่อแล้ว รีบไปสิเจ๊นิดเดียวเจ๊อ้า ต่อเลยเจ๊ ไส้ไม่ออกปากไม่เลิกวิ่งเลย สไลด์เลยเจ๊ เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ตัวตัวบ้าอะไรฟะ คีย์บอร์ดไร้เทียมทานอ้าวเวนครับ โอ้ย เกมโคตรน่ากลัวเลย ลืมดูครับคือตะกี้ผมตื่นเต้นมากผมจ้องคีย์บอร์ดเอาสองมืออัด A กับ D แม่ง มาคราวนี้เรารู้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นงั้นนี่ไม่ต้องห่วงครับ เอาตีนไปเด็กอ้าว เกิดอะไรขึ้น โอ้โหนี่คือมันต้องมี timing ที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมเนี่ยคือกดผิดเวลานะครับก็โดนหินทับอีกปุ๋ยไอพี่คนนั้นพี่เล็กเก้เขาก็โอ้โห มันจะมาไล่อะไรขนาดนี้ คือลาเขาอาจจะหลงรักลาล่าก็ได้นะครับจริงๆ ก็เลย เอ้า มามาวิ่งเลยวิ่งเลยลาล่าวิ่งเลย อืมมันปุ่มอะไรปะ นี่เนี่ยเตะได้แล้วผมไม่รู้นะว่าเตะเข้าไปได้ไงเอ้าตายห้องไปแล้วครับได้ เอ็กซ์ พี ด้วย มาเลยมาเลยอุ้ยนี่มันทำบ้าอะไรวะเนี่ยมันไหลข้างได้ด้วยครับ โดนเลยลาล่า นี่แน่เอาเฮ้ยไหลอีกครับไหลอีกเฮ้ยลาล่า อ้าวคบเพลิงที่รักกูไปแล้ว อุ้ยอุ้ยกดชิบหายกดชิบหายคีย์บอร์ดกูพังแน่เลยคีย์บอร์ดกูพังแน่เลยนี่ยังต้องกลับไปเล่นฝาขายอีกเนี่ยคีย์บอร์ดกูพังแน่เลยมาโอ้หลบเลยพระเจ้าจอกมันยากอะไรอย่างนี้ปะ เมื่อไรกูจะรอดเมื่อไรกูจะรอด mission แรกอ้าย มาเลยลาลาอีกนิดเดียวลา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 หลบเลยอือหือลาลาเก่งที่สุดเลยลาอีกนิดเดียวนะลาลา มาเลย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  ลุยเลยลุยเลยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้เห็นแสงสว่างแล้ว Walk into the light โอ้ โอ้ โคตรสู้ชีวิตเลย อ่ามาถึงนี่แล้ว กระเพาะยังเหลืออยู่ไหมกระเพาะร่วงอยู่ระหว่างทางไปหรือยัง สภาพลาล่านะโคตรทุเรศเลย ปกติมันซุปเปอร์ฮีโร่ครับตอนนี้นี่มันเหมือน Dark Knight Dark Knight Rises lara croft ผงาด What the fuck <laughs> อ่ามีเวลามาดูนกนะครับ โอ้มึงเริ่มเกมได้สุดยอดมากมึงเริ่มเกมทีนี้กูตายไปสิบรอบ <laughs> อ่ะเอาไงต่อครับทีนี้เดินได้หรือยังเอาเดินได้แล้วมึงมึงไม่มี cutscene ช่วยเหลือชีวิตกูหน่อยเหรอเนี่ย มึงให้ให้กูเล่นสภาพอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย บระโจก โอ้เดี๋ยวสะดุดกิ่งไม้ตายอีก เออนี่มันรอดออกมาจากถ้ำถล่มเนี่ยมึงรู้หรือยังเนี่ยมึงจะทำยังไงให้พุงมันไม่ไหลออกมา เอ้า
They must have gone inland.
นี่ตามหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆนะครับ <laughs> แม้ว่าเราจะไส้จะไหลแล้วก็ตามนะครับเราไม่ไม่หยุดหย่อนอยู่แล้ว ไม่หยุดตามหาของเพื่อนเราอยู่แล้วพวกเขาเป็นนักขมะของเรานี่เอง
Okay, take it slow.
โอ้ไม่ชอบแบบนี้ไม่เอากูตายกูตายแน่เลย อ๋ออ๋ออ๋อมึงอย่ามาเฮอย่ามาเฮ โอ้กูจะบ้าตายเกมนี้เกมนี้มันสุดยอดจริงๆไม่เอาไม่เอามึงเดินดีๆมึงเดินดีๆเอ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยมันยิ่งกว่าแอมนิเชียนะเนี่ยครับ มีอะไรให้ตื่นเต้นได้ตลอดเออไปท่านี้เลยได้ไหม ละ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 ใจใจเย็นใจเย็นใจร้อนใจเย็นใจร้อนโอ้โหเคที่เพอร์รี่ hot and cold โอ้ มันตื่นเต้นกับทุก <laughs> ทุกอย่างในเกมนี้ เดี๋ยวเราก็มีอะไรร่วงมาจากข้างบนอีกแน่เลยนี่โดดแม่งเลยถ้าโดดไม่ถึงอีกมันตลกอีก อือแรงเยอะชิบหายเลย มาลุยต่อลาละ อยู่กับผมนะลาละลุยต่อลาละ
Huh?
นี่อะไรเนี่ยฮะ โอ้เครื่องบินสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับมีอยู่บนทุกๆเกาะในหนังและการ์ตูน
I can do this.
นี่ หนูทำได้ค่ะนี่แปลไทยโดยพันธมิตรอ่าเฮ้ยพ่อมึงอุ้ยรีบจับโอ้โห จะบ้าตาย อะไร นี่แน่กระโดดแม่งเลย โอ้ยนี่มันภาคผสมก็อดวอไม่ ไม่เอา นี่จะไปไหนเนี่ย ยังไม่รู้เลยเจ๊อยากไปไหนเนี่ย เจ๊อยากไปไหน อุ้ย ไม่รู้ละสัญชาตญาณเกมเมอร์ มาเลย มาแล้ว come on พ่อมึง โอ้โหเกือบตายห่าอีกแล้วครับ กูจะตายห่าตลอดเลย ลาล่า เวรกรรมอะไรของมึงทำไมกูบังคับเนี่ยเฮ้ย ไร no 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 ไม่อยากกระบาลแบะแม่งแบะไปทั้งตัวเลย พระโจก เกมนี้มันทำแบบเจสันโบดี้ไม่ได้หรอครับ เอาอะไรไปจิ้มจิ้มแทงแทงแผลหน่อยเดี๋ยวมันก็หาย นี่ต้องเดินลูบก้อนหินไปด้วยอ่าก้อนหินรู้สึกดีไหมครับก้อนหินอ่า อ่า มาเลย ทำไงต่อ วิ่งต่อครับ ไซไม่ดิ้นออกมาก็วิ่งต่อไป Scramble โอ้โหโอ้โหโดดแมทริกได้ด้วย ท่านี้แมวแถวบ้านทำประจำเพิ่งรู้ลาล่าก็ทำได้ ด้วย
Sam's pack.
นี่แน่โดดจากที่สูงก็ไม่เป็นไรครับ อะไรเนี่ย โอ้โหเหมือนเป็นบริเวณตั้งเต็นท์ของคนอื่นนะครับ นี่ไม่เข็ดครับ โดนเลเก้หัวโรคจิต เลเก้โรคจิตไล่กวดกระลากตีนไปเข้าถ้ำหลายรอบเลยนะครับ มันก็ยังไม่เข็ดนะครับ อ้าวเจอกล้องครับรูทเอาไปขาย อะไรเนี่ย อะไรครับนี่มีวอลด้วย
Roth? Can anyone hear me?
คือเขาจะเอาวอกกี้ที่ไหนพูดเขาถ้าวอกกี้เขาอยู่ตรงนี้ โอ เอ็ม เจ two way video radio อ๋อดีดีดีกินน้ำก่อนไหมพี่ ไม่ใส่ห่วงยางไปด้วย จะได้ปลอดภัย ปลอดภัยขึ้นอีกระดับหนึ่ง นี่ เอ้า โอ้ย เอ้า นี่คือกูควรจะตกปะหรือว่าตะกี้กูกด E ไม่ทันเอง ว่าแต่ฟัง เอ้ากล้องไม่ตาม อ่าอ่ากล้องตามแล้วฮาร์ดจริงๆเลยครับ ใครอีก มาเลย ลาล่าลาล่ามึงต้องรอด เอาไปไหนต่อครับ อ๋อ double jump ขึ้นตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ใช่ เอาเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห bug เหรอจ๊ะ โอ้ my god มามามาได้ยินเสียงหมาโหยหวนกันเต็มไปหมดเลยครับ ลาล่าลืมให้เข้าหมา อืออือ เออมึงเจออะไรบ้างแล้วเนี่ย มึงได้เจออะไรบ้างแล้วเนี่ย มึงเดินไปเดินมาอย่างเดียวเลย เจอไฟครับ แต่ไร้ร่องรอยผู้คนอีกแล้ว นี่ก็ร่องรอยผู้คนนะเลยเออ ทำอะไรดีครับ โดดเข้าไปในกองไฟแม่งเลย นี่แดกน้ำก่อนนะฮะ ตะกี้มีน้ำขวดครับ แต่ไม่กินมัน mainstream lara croft สักอย่างกินน้ำจากฝนครับ ดีกว่าแบกิวหน่อยนะ กินน้ำอะไรรู้ๆกันอยู่
Please respond.
นี่ โอ้โหโอ้โหสั่นเป็นเจ้าเข้า พวกผองเพื่อนนะผองเพื่อนคนทรงหรือเปล่า ผองเพื่อนทรงเข้าตัวลาล่าเลยครับ ไม่ใช่แม่งแล้ววอกกี้ทอกกี้เนี่ย เข้าร่างลาล่าดีกว่าลาล่าคุยกับผม อ้าว ก่อไฟ ปุ๋ย ทำอะไรต่อครับ โอ้โห ไม้ขีดแท่งเท่าควาย อาจจะจุดอะไรกับไฟมันลุกอยู่แล้วจะจุดหาดุยอะไรล่ะล่ะอ้ายเปลืองโว้ย เออ ไม่ โลกร้อนหมดเลยลาล่าเป็นเพราะเธอลาล่า ใส่หัว ทำอะไรต่อครับพี่ช่วยทำอะไรเกี่ยวกับรูบนท้องได้ไหม อ่าใครโทรมาครับโทรมาทำไมครับ อ้าวอ๋อวางไว้เฉยๆไม่มีใครโทรมาลาล่าไม่มีเพื่อน L O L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  มา ทำไงต่อครับทีนี้รู้สึกไร้ซึ่งภารกิจมากอ้าวว่างก็นั่งดูวิดีโอครับเหมือนผมเลย